เบิ่งหนึ่งหั่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ คาวเดียว <laughs> ตุปุติปิน้อยๆ เบิ่งแหน่พี่น้องเนาะ กำลังงาม กำลังเกิดพอดีแซ่บ สวัสดีพี่น้องจ้า หลังเลิกงานคือเก่า สิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดกระเป๋ากระเป๋านะ <laughs> เพราะว่าอันมาอันตามป่า ผ่านป่ามาเลยสิมาอันเลาะเบิ่งเห็ดอีกพี่น้อง บ่ได้เอามีด บ่ได้เอาอีหยังมาพี่น้อง ทางผ่านบ้านนะ ผ่านป่านี่มาเลาะเมือบ้านเลยสิไปเลาะเบิ่งเห็ด เพื่อได้จัก 10 กว่าดอก บื้ย นี่ดอกแรกมื้อนี้พี่น้อง นี่ดอกที่สองพี่น้อง บ่ได้มีมีดเด้อพี่น้องจ๋า ดอกที่สาม โอ้ย งามคัก น้องหลายๆ ดอกบ่มีมีด <laughs> ได้แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก <laughs> โอ้ย เอาได้คือเก่าพี่น้อง โอ้ย กลับมาเอามีดพี่น้อง ไปตัดขาให้เบิ่ง เก็บหนึ่งหั่น ข่อยขี่จักรยานกลับมาเอามีด ข่อยอยากตัดขาให้พวกเจ้าเบิ่งพี่น้อง อันนี้ข่อยสิบ่เอาเมือเด้นี่ มันหนักติข่อยว่าหั่นล่ะ หนักตะกร้าเพื่อได้หลาย บุ้ย โอ้ย เห็บไต่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เห็บยังมี ตัดทิ้ง เห็ดยังมีพอให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง วันพฤหัสมื้อนี้ วันที่ 13 ตุลา เอาเมือมันกะหนักคือเก่าพี่น้อง ฟองน้ำ โอ้ย อันนี้เอาแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง โอ้ย เสี้ยน พี่น้อง มีเวลาอยู่พี่น้อง อยู่แถวบ้านนี่ล่ะ เอาฟองน้ำมันออก มันหนัก ข่อยเก็บไป ข่อยจั่งสิบ่มีตู้ใส่ ข่อยสิให้หมู่ข่อยมาเอาพี่น้องมื้ออื่น เสี้ยนดินพี่น้อง ดอกนี้งามงาม เบิ่งฟังเสียงก๊อบก๊อบก๊อบ โอ้ย โคกัน ทางนี้เห็ดยังน้อยๆ อยู่ โอ้ย น้อยคัก เอาอยู่บ่นี่ เอาโลดเว้ย กำกำกำ เอาโลด ตัวนี้จั่งสิบ่เอา โอ้ย เกิดหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปกไว้ซะก่อน สองดอกก็พอ ดอกนี้เอาอยู่ พี่น้อง อุดปุดอิดปิดหน่อยๆ กำลังเกิดเห็ดทางนี้พี่น้อง ทางอื่นจนสิไหวเบิดล่ะ เดี๋ยวสิไปตัดกาบานฟ้าวเมือพี่น้อง เอ้า มาเบิดซะสัน โอ้ย หัวหลุด ดอกพอดีแซ่บพี่น้องเบิ่ง ดอกน้อยๆ ก็เอาเนาะ เพิ่นสิว่า พอดีแซ่บพี่น้อง อันเห็ดข่อยหลายอีหลีพี่น้อง บ่ต้องอันเสียดายนำข่อยเด้อ เห็ดต่างข่อย หลายอีหลีพี่น้อง เห็ดนะ ตะปุติปีเป็นคำ สิไปแกงมื้อแลงนี่เบิ่งซอง ซุมนี่ มื้ออื่นยังสิไปเก็บอีก มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์หมู่เพิ่นสิอันมาหา สิพาเพิ่นไปเก็บพี่น้อง หลายคัก อันที่ของปู่ก็ว่าสิไป เพิ่นว่าหลายหลาย ก็เลยว่าบ่มีเวลาบ่ไปดอกปู่ซั่นดอก ให้ผู้อื่นเปิดให้คนอื่น ให้เพิ่นเข้าไปเก็บซะซั่นดอก แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้คนเข้าไปบ่ เป็นอันที่ส่วนบุคคล ฝรั่งเพิ่นบ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ กำลังเกิดพี่น้อง มื้อนี้ 13 ตุลา วันพฤหัส ข่อยเอาแล้วข่อยสิไปแกงมื้อแลง <laughs> ตุปุดติดปิดหลายอีหลีพี่น้อง ป่าอยู่แถว น้อย น้อยโพด น้อยโพดก็สิบ่เอา เอามามื้อใหม่ บ่เอาดอกสองดอกเลย โอ้ย ลูกเพิ่น ลูกเพิ่น นี่บ่เอา นี่เอาอยู่พอดีแซ่บ โอ้ย นี่ ข่อยบ่เห็น 10 ดอกนี่พี่น้อง ข่อยบ่เห็นดอก 10 ดอก นี่ หม่องเดียวตั้ง 10 กว่าดอกพี่น้อง เบิ่ง ข่อยก็มาเห็นเห็ดอีก เบิ่ง เบิ่ง หลายคัก เก็บเอาซะดอก หนึ่ง ดอกนี้บ่ ดอกนี้บ่เอา มาเอามื้อใหม่ สอง สาม สี่ ห้า ปกไว้ หกดอก ดอกนี้บ่เอา อย่ามาเอามื้อใหม่พี่น้อง หม่องเดียวหกดอก อีกแล้วเห็นบ่เสื้อบอลน่ะ ข่อยตัดหนึ่งมีไว้น้อง แม่ข่อยตัดสิเมือข่อยพ้ออีกแล้วบุดา <laughs> พี่น้อง มันแต่ดอกงามๆ เอานะ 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 เฮ้ย สี่ดอกงามคักพี่น้อง พี่ อุ้ย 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 หลายคักเห็ดข่อย น้องค่ำแล้วข่อยก็ได้มาเก็บ ดอกนี้บ่เอา สี่ดอก ดอกนี้มื้อใหม่ สี่ดอก ตายแล้วเด้อพี่น้องจ้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ เบิ่งหนึ่งหั่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ คาวเดียว <laughs> ตุปุติปิน้อยๆ เบิ่งแหน่พี่น้องเนาะ กำลังงาม กำลังเกิดพอดีแซ่บ ตัดขาให้ผู้เจ้าเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสิบ่ตัดเบิดเด้อพี่น้องเด้อ มันค่ำ เบิ่งแหน่ เฮ้ย เสียง ปิ แหน่ หวานหวานนี่พี่น้องนี่ ฟ้าวพี่น้อง มื้อใดมื้อนั้นก็ฟ้าวพี่น้องเอ้ย นี่ละคนชีวิตต่างแดน คนเฮ็ดงาน สิลางานก็บ่ได้พี่น้อง ขาดรายได้ เบิ่งนะ พี่น้องจ๋า เบิ่ง <laughs> สามแม่ลูกพ่อลูก เบิ่ง งามคัก สิเลือกตัดเอาเลยพี่น้อง พี่น้อง อย่าเสียดายนำข่อยเด้อพี่น้อง มันมีเสี้ยน เอ้า บ่ตัดให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า มันค่ำ คันตัดเบิดนี่คือสิคลิปสิยาวเติบพี่น้อง งานมื้อนี้พี่น้อง หลังบ้านคราวเดียว มื้อละ 30 กว่านาทีพี่น้อง บ่พอชั่วโมงซ้ำ สิเมือเด้อบาดเด้อ กับจักรยานอีเขียวคู่ใจ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องจ้า โอ้ย ออนซอนนำข่อยบ่พี่น้อง